เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม มือถือนะครับ เกมเพลงที่เรียกได้ว่า สำหรับผมนี่มันคือเกมที่สุดยอดมากเลยนะครับนั่นก็คือ Ensemble Stars Music นั่นเองนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นเกมแนวไอดอลนั่นเองนะครับอย่างที่คุณเห็นในภาพเมื่อกี้เลยนะครับ
体を使う仕事の方が好きだな。
เอาละครับผมวันนี้นะครับ
運動系のバラエティ番組とか
ผมมีเพชรอยู่
楽しいよね。
7,000 นั่นเองนะครับ จะมาสุ่ม นั่นเองนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับ แต่ว่าผมจะมารีวิวบางอย่างก่อนนะครับนั่นก็คือ
ぼーっとしてどうしたの、プロデューサー。
ของ Limited นะในเกมนั่นเองนะครับนั่นคือ mission ตรงนี้นะครับ
何か面白いものでも見つけた？
ผมไม่รู้นะว่าถ้าหากวันเวลาผ่านไป mission ตรงนี้จะหายไปหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าหาก mission ตรงนี้หายไปนะครับ นั่นก็แปลว่า การ์ดที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับเดี๋ยวผมมาให้ดูนะครับ
おはよう。今日の仕事のために
อยู่ไหนเอ่ยการ์
朝ごはんをいっぱい食べちゃった。
ดอยู่ไหนเอ่ยหาก่อนแป๊บหนึ่งเจอแล้วนะครับ
おかげで元気100%。
การ์ด นี่เจอแล้ว การ์ดใบนี้เองนะครับ จะเป็นการ์ดที่ rare มากๆเลยนะครับผม ไอ้คำว่า rare นี่มันสำหรับคนที่เป็น main ของตัวละคร ซูบารุใช่เปล่าอ่านถูกหรือเปล่าซูบารุนะครับ มันสำหรับคนที่เป็น main ของซูบารุนะครับ จะเป็นเอาของที่ rare มากๆเลยนะครับ
おはよう。今日の仕事のために
ก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์นะครับที่กำลังจะเข้ามาหรือเปล่า
朝ごはんをいっぱい食べちゃった。おかげで元気100%。
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็ถ้าหากเก็บทันนี่บอกเลยว่า ID คุณนี่ rare มากนะครับ เพราะว่าเกมแนวนี้มันนับของแบบนี้กันนั่นเองนะครับ ใช้ของฟรีสะกด
おお、なになに、
คนมาเล่น
俺とハグしたいの？
หลังนั่นเองนะครับ <laughs> เอาละครับผมวันนี้นะครับ มีกล่องอยู่1กล่องนั่นเองนะครับ เข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับ เป็นกล่องของพี่ผมเขียวคนนี้แหละนะครับ ไม่รู้ว่า มันชื่ออะไร นะครับ แต่ว่า หล่อนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นกล่องโดยใช้เพชร จริงๆอะครับ คือในเกมนี้มันจะแบ่งเพชรอยู่2ประเภทนะครับ นั่นคือเพชรเติมกับเพชรไม่เติมนั่นเองนะครับ ส่วนกล่องนี้จะใช้เพชรเติมซื้อ เฮ้ยไม่ใช่ซื้อสิสุ่มนั่นเองนะครับเอาหมาเห่าด้วย เอาล่ะ สุ่มผมสามารถสุ่มได้ประมาณ3ครั้งนั่นเองนะครับ รวมกับตั๋วที่ผมเก็บมา ไม่ใช่เก็บมาสิ เขาแจกมานะครับ ในช่วงเปิดบริการนั่นเองนะครับ ซึ่ง เรียกว่าเกมนี้เปิดได้ประมาณ4วันนะครับ ประมาณ 4-5 วันนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าหากเราเปิดครบเราก็ได้เหรียญมานะครับ ส่วนเอามาสามารถเอาเหรียญมาสามารถแลกได้นั่นเองนะครับ ลิ้นพันไปหน่อยเอาล่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียนากีนั่นเองนะครับ เราก็จะมา สุ่มเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเพชรในเกมนี้ก็หายากพอสมควรแหละนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากจะเปิดก็เก็บไว้ในเมนของตัวเองดีกว่า นะครับถ้าหากไม่ใช่ไว้ฝูหรือเมนของตัวเองเนี่ย ไม่ควรสุ่มนะครับ เพราะว่ามันเปลืองมากๆเลยนะครับ ครั้งแรกเลยครับ เอาล่ะ ยังไงเอ่ย ready คือไอ้เกมเนี้ยมันจะมี สีทอง มันจะมีทองกับลุงหรือเปล่าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าทองเนี่ยก็มีโอกาสได้5ดาวหรือเปล่า นั่นน่าจะมีโอกาสแหละ เพราะว่าผมเคยได้อยู่ นะครับ มา ขอเถอะ5ดาว ไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้ว คือ อยากได้ไปทำอีเวนต์นั่นเองนะครับทำภารกิจนะ คือเขาต้องใช้เขาให้ใช้การ์ด5ดาวอ่ะสามใบ ซึ่งผมมีแค่2ใบ ไม่ได้ โอ้ไม่นะ ครั้งแรกก็เกลือซะแล้ว โอเค โอ้โห ต่อไป 3,500 แพงอ่ะ เปิด เดี๋ยวอีกตู้หนึ่งเนี่ย ผมอยากจะเปิดมากเลยนะ แต่ว่ามันต้องใช้เพชรจริงอ่ะ เพชรแบบเพชรเติมนะครับ ซึ่ง ราคา 3,000 เพชร ผมยังไม่ได้เช็คราคาเลยนะว่าเพชรเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง โอ้โหเอ้ย กลัวว่าจะไม่ได้ เติมดีกว่าไหม เติมไหม แบบ เติมหรือเปล่าวะ ไม่เอาอ่ะ ไม่เติมดีกว่าครับ เล่นฟรีดีกว่าเนาะ กดอีกครั้งครับ 3,500 ลุงเหอะ ลุง โอ้ แม่งทอง อะไรวะ นี่ขนาดเราหนีจากเกมสาวๆ มาที่เกมหนุ่มๆ เพย์บอย แม่งยังแบบ ยังความเกลือยังไม่ละเว้น ยังตามรังควานเราอีกเหรอ โอ้ ครั้งนี้4ดาวตัวเดียว ที่เหลือนี่คือ ซากอารยธรรมโบราณ หรือนาเกลือนั่นเองนะฮะ อีกครั้งครับ ครั้งสุดท้ายแล้ว ขอละ ลุงหมาจะเห่า ขอร้อง ให้คลิปจบก่อน แล้วนายค่อยเห่า โอเคนะ โอ้ ทอง จบ ไม่ อย่างก่อน อาจจะมีก็ได้ โอ้ คุณหมาครับ อย่าเพิ่งเห่าครับ คุณ โอ้โห ซับ 4ดาว1ตัว 2ตัว 2ตัวเองเหรอ ไม่มี5ดาว โอ้โห เกมนี้แม่งหนักกว่าเกมสาวๆที่กูเล่นอีก อะไรวะเนี่ย แล้วแม่งแบบดูฮะ แล้วกด3ครั้งได้30เหรียญนั่งซื้อ4ดาวแม่งต้อง100เหรียญ โอ้โห แพงแพงมากนะครับ
さっきウッキーと会ったんだけど、
เอาละครับผม
スマホを忘れたって寮に戻っちゃった。
ไม่มีโค้ดเกมนะครับ ผมหามาเยอะแล้ว
おっちょこちょいだよね。
แต่ก็ไม่เจอโค้ดเลยนะครับเสียดายจริงนะครับ ไม่มีโค้ดให้นะครับ คือไม่มีหรือผมหาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับสำหรับคนที่จะ เล่นนะครับก็
ぼーっとしてどうしたの、プロデューサー。
รีบเล่นเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอีเวนท์ที่แบบ
何か面白いものでも見つけた？
ควรจะเก็บนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ